เอ้ามาวัยรุ่น เป็นอีกหนึ่งผลงานใหญ่กับทางร้านนะครับผม วันนี้มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ งานเต็มหลังลงมาก้นสไตล์เจแปน จัดหนักจัดเต็มกันเลยงานนี้ หาแบบหาภาพมาวางค่อยๆไปเลยนะครับผม ลงก้นมาเสร็จก็ใส่ background ก็จะประมาณนี้ background เติมเองอะไรเอง เอาภาพหลักไว้อย่างที่เห็นครับผม ยังไงมาลองเดินเส้นกันว่าจะเป็นไงครับ เข็มที่ใช้ 14 RL เข็มเดียวจบเลยนะครับงานนี้ วันนี้ใช้เวลาค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับผม ไหนจะออกแบบลายตัดต่อภาพอะไรอีก คลิปไหนขาดตอนไปก็ขออภัยด้วยนะครับพี่น้องทุกคน ผมก็ทำงานคนเดียวอย่างเงี้ยแหละครับ ขาดบ้างเหลือบ้างเกินบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับผม แต่งานนี้ไม่ต้องห่วงออกมาแน่นแน่นอน ยังไงมารับชมกันว่าเป็นยังไง เป็นงานสุดยอดว่าใครอยากได้แน่นๆอย่างนี้มาเลย เดี๋ยวจัดให้แน่นๆเลยไม่ต้องห่วง background เนี่ยพลิ้วแน่นอน เติมเองใส่เองอะไรก็อย่างที่เห็นน่ะเป็นไง ยังไงฝากผลงานด้วยครับผม สวยไม่สวยฝากติดตามกันด้วยนะครับผม